ไม่ได้แบบว่าอยู่ในแพนหรือว่าอะไร ไปดูความแบบข้างบนดินแน่นมากอะดูดิ ดูดิ ดูทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ Train to Gu Eat อี พี สิบเอ็ด นะคะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ กับผู้ดำเนินรายการคนเดิมนะคะมนัสเองมนัสจ้ะมนัส อี พี สิบเอ็ด นะคะทุกคนต่อจาก อี พี สิบ นะคะ อี พี สิบ เนี่ยเราจบที่ บี ที เอส ช่องนนทรีใช่ไหมคะทุกคน อี พี นี้เนี่ยเราจะเริ่มที่ บี ที เอส เซนต์หลุยส์ค่ะทุกคนเซนต์หลุยส์เนี่ยไปหาอะไรที่มันเก๋ๆทานกันดีกว่าค่ะทุกคน ไปกันเลย ทุกคนคะพอถึง บี ที เอส เซนต์หลุยส์นะคะ เรามาเลือกกิน ไอติมแซนด์วิชนะคะทุกคน ซึ่ง เราออกมาทางออกที่สองนะคะ จาก บี ที เอส เซนต์หลุยส์และทีนี้เราก็มาทางฝั่งตึกของ เอ ไอ เอ นะคะทุกคน แล้วก็เข้ามาทางซอยสาทรสิบเอ็ด นะคะ ทุกคนเดินเข้ามาประมาณประมาณห้าร้อยเมตรนะคะ ทุกคนมันก็เลยจากซอยสาทรแยกหนึ่งมานิดหน่อยแล้วก็จะเจอนะคะ ทุกคนไปดูกันเลย
ขออนุญาตแนะนำนะคะที่ร้านจะเป็นไอศกรีมแซนด์วิชค่ะในรูปเรามีกับบิสกิตมาให้แล้วค่ะตัวที่มีดาวจะเป็นตัวขายดีของที่ร้านนะคะ ด้านล่างจะเป็นกินตามอัธยาศัยค่ะลูกค้าสามารถเลือกรสชาติไอศกรีมแล้วก็ mix กับบิสกิตได้เองค่ะฟรีท็อปปิ้งฟรีซอสนะคะ
อันนี้มีเก่งแต่วันนี้จะ
ใช่อันนี้เรา mix มาให้แล้วค่ะว่าทานคู่กันแล้วอร่อยค่ะ
อยากอยากกินอันนี้แต่ว่าไม่ติดดาว
อันนี้เป็น signature ของร้านค่ะ
อันนี้เหรอคะ นี่คือเป็น
สิบสองรสชาติค่ะ
สิบสองกับสิบสองอันนี้เหรอคะ
ทั้งรวมรวมหมดแล้วค่ะสิบสองรสชาติอันนี้คือเหมือนดึงจากรูปอะค่ะลงมาให้เห็นเป็นภาพเป็นสีอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ถ่ายทำเพจรีวิวเหรอ อันนี้โยเกิร์ต ginger jam ค่ะ ทานแบบเบอร์เกอร์ได้เลยนะคะ
นี่สั่งสั่งมากินแล้วนะคะทุกคน อันนี้โยสั่งแบบให้พี่เขาแนะนำให้ให้กินก็คือโยเกิร์ต ginger jam นะคะกับ red yeast rice topping นะคะทุกคนข้างบนเนี่ยมันจะเป็น <laughs> honey honey honeycomb นะคะทุกคน ก็คือเมนูก็คือให้พี่ที่ทางร้านแนะนำให้นะคะทุกคนเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าอันไหน mix แล้วมันก็จะเข้ากันนะคะทุกคน ที่เขาบอกว่ากินเหมือนแฮมเบอร์เกอร์ได้เลย โหเราจะกัดคำเดียวจริงๆเหรอ เราจะกัดคำเดียวจริงๆนะ เย็นฟัน อืม อืม โคตรเข้ากันอ่ะ มันจะออกแบบว่าโซนเปรี้ยวๆแล้วข้างในเป็นแบบว่าโยเกิร์ตอ่ะ เป็นตัว กรอบๆอ่ะ อร่อยมากเหมือนคุกกี้เลย อืม อร่อยอ่ะ เรานึกว่ามันจะคำใหญ่ ชอบความดูโยเกิร์ตอ่ะรสชาติมันอร่อยอ่ะ มันแบบเปรี้ยวนิดๆอ่ะ อืม ทุกคนน่ามาลองอยู่แล้วมันเก๋อ่ะ เดี๋ยวลองชิม honeycomb ดู อืม ไม่ได้หวานมากหวานแบบ หวานแบบพอดี อืม อร่อย ทุกคน มีแบบเคยอนด้วยนะคะทุกคน ก็คือเอาง่ายๆคือร้านนี้เขามีสิบสองรสชาติอ่ะ อันนี้ก็เหมือนแบบว่าอารมณ์เหมือนลักษณะเหมือนสีเทียนก็คือชิมได้ทุกรสชาติแบบเป็นคำแบบเล็กๆน่ารักไม่เหมือนไม่เหมือนคำเมื่อกี้นะคะทุกคน อันนี้ก็คือมีจำนวนจำกัดใช่ไหมคะ ใช่หมดแล้วใครอยากมาต้องรีบมานะคะ ชิมทุกรสชาติ จะได้รู้ว่าอะไรถูกใจเรา นี่ มีใบเพิ่ม ขอพูดนิดหน่อย <laughs> อันนี้ร้านเขามีสิบสองรสชาติใช่ไหมคะทุกคน แล้วก็ต้องมีเลือกตัวบิสกิตคู่กันนะคะ บิสกิตก็มีประมาณ ห้าแบบ ตามรูปนี้ พอเลือกไอติมกับบิสกิตเสร็จเนี่ย เราก็มาเลือกท็อปปิ้ง อ่ะ ท็อปปิ้งก็จะมีแบบว่า mixed nut sprin sprinkled sugar honeycomb นะคะทุกคน แล้วก็จะมีตัวคล้ายๆ ขออนุญาตใช้คำว่าซอส ให้เลือก แต่ถ้าเกิดว่าไม่รู้จะกินอะไรให้ร้านแนะนำก็ได้ ทุกคนคะก็อธิบายเพิ่มเติมนะคะ เมื่อกี้คุยกับทางในร้านเขานะคะ ทุกคนก็คือจริงๆกินตามเนี่ยก็คือเขาเป็นแบรนด์ที่มาจากเชียงใหม่นะคะ ทุกคนเป็นไอติมแนว homemade นะคะ เพราะว่าร้านเนี่ยค่ะอธิบายว่าก็คือเหมือนนำวัตถุดิบมาจากแบบว่าเชียงใหม่นี่แหละมาใช้ทำแล้วก็ทำเป็นแบบ homemade นะคะ ทุกคนซึ่งที่กรุงเทพตรงที่ตรงนี้ที่เราอยู่นะคะ สาทรซอยสิบเอ็ดเนี่ยเป็นที่แรกของสาขากรุงเทพนะคะ ทุกคนมาตามได้อร่อยแบบน่ารักกุ๊บกิ๊บนะคะ ทุกคนในราคาเจ็ดสิบห้าบาท สถานีต่อไปสถานีสุรศักดิ์นะคะ ทุกคนสุรศักดิ์เนี่ยจะพาทุกคนไปขอพรนะคะ ใครที่สายมูเนี่ยต้องไปวัดนี้เลย วัดแขกค่ะทุกคนเป็นยังไงไปดูกันเลย ชื่อเต็มๆนะคะ เป็นวัดพระศรีมหาอุมาเทวีนะคะ ทุกคน มีคนเถิบมานี่ไหมเออ นี่ไง แล้วก็คือคือตรงเนี้ยทางผ่านคนเยอะมาก เราก็เลยแบบพยายามเถิบเข้ามาใกล้ป้ายมากที่สุดนะคะ ทุกคน คือเข้าไปข้างในอ่ะเขางดถ่ายภาพอะทุกคน หรือว่าเขาก็จะโน้ตไว้ว่างดถ่ายภาพในโบสถ์หรือว่างดใช้เครื่อง งดถ่ายภาพในโบสถ์แล้วก็งดใช้เครื่องมือสื่อสารทุกชนิดนะคะ ทุกคนก็เลยนำภาพมาฝากทุกคนไม่ได้นะคะ ทุกคน จริงๆอ่ะก็คือเข้าไปแล้วออกมานะคะ เห็นไหมสัญลักษณ์ของคนที่เข้าไปมาแล้วนะคะ ทุกคนก็อยากจะบอกคร่าวๆนะคะ ทุกคนถ้าใครมาเนี่ยก็คือเดินมาทางออกที่สามนะคะ แล้วเราก็เหมือนเดินมาทางโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนนะคะ ทุกคนเราก็เดินตรงมาเรื่อยๆพอถึงจนสุดแล้วมันก็จะมีแยกใช่ไหมเราก็เลี้ยวมาเลยนะคะ ทุกคนก็จะเจอวัดแขกหรือว่าวัดพระศรีมหาอุมาเทวีนะคะ ทุกคนก็คือเราจะบอกกันเข้าไปคร่าวๆนะคะ ทุกคนการเข้าไปคร่าวๆเนี่ยก็คือเหมือนว่าเข้าไปเนี่ยเราก็จะซื้อชุดบูชาก่อนเนาะพอซื้อชุดบูชาปุ๊บแล้วเราก็นำมาอธิษฐานเนาะพออธิษฐานเสร็จเนี่ยเราก็เข้าไปในโบสถ์เพื่อถวายนะคะ พอถวายเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเหมือนถวายให้เราแหละแล้วเขาก็จะแต้มตรงนี้ให้นะคะ ทุกคนพอถวายเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะมีดอกบัวมา แล้วก็มีชุดถวายเนี่ยแล้วก็เขาก็โน้ตไว้ว่าสามารถนำกลับมาได้ก็คือคือนำกลับบ้านได้นะคะ ทุกคนเสร็จนั้นก็เอาดอกบัวไปถวายพระแม่ต่อนะคะ ทุกคนก็จะถือว่าเป็นการเสร็จพิธีนะคะ ทุกคนแล้วก็อันนี้ก็นำกลับบ้านได้ด้วยนะคะ ทุกคนเป็นแบบว่าเก็บไว้เป็นแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ
แบบว่าสักการะ
เออไว้แบบว่าบูชาแล้วก็เหมือนแบบว่ายังไงเดียสายมูอย่างเงี้ยเหรออืมไว้แบบเก็บไว้เนาะเพื่อเป็นแบบสิริมงคลกับชีวิตนะคะ ทุกคนวันนี้ก็วัดแขกก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนสถานีถัดไปสถานีสะพานตากสินนะคะ ทุกคนเป็นสถานีที่ค่อนข้างแบบว่าแคบนะคะ ทุกคนมองไปข้างนอกที่เห็นรถวิ่งนะคะ ทุกคนก็คือมีรางของรถไฟรางเดียวนะคะ ทุกคนซึ่งเราจะพาทุกคนไปร้านไหน ไปดูกันเลย
Attention please.
ทุกคนคะเรามาแวะที่ร้านสอบุญประกอบพาณิชย์นะคะทุกคนกินอยู่หน้าร้านด้วยเป็นไงที่นั่งมีสำรับ นั่นมันขนมถ้วยจีนเขียวเหมือน คือเดินเดินมาเรื่อยๆทางโรบินสันบางรักอะ จริงๆเราเห็นน่ากินเราก็เลยแวะเลย ไม่ได้แบบว่าอยู่ในแพลนหรือว่าอะไร ไปดูความแบบข้างบนดินแน่นมากอะดูดิ ดูดิ ดูทุกคน โอ้ ชิมเลยเต็มคำ อืม อร่อยมาก ตรงข้างบนอ่ะมันจะมีความแบบว่า ความกะทิแบบนวลๆอ่ะกะทิแบบอร่อยอะแล้วสีเขียวข้างล่างใบเตยอ่ะทุกคนมันนุ่มมากอะ <laughs> ฟินอ่ะเอาง่ายๆสมกับที่อยากกินมาก คนเลย ไอ้กะทิข้างบนอ่ะอร่อย อร่อยมากอ่ะ ฟิน ทุกคนฟินมากจริงๆเว้ย
เปิดมากี่ปีแล้วนะคะเนี่ย
พี่เขาเล่าให้ฟังว่าเปิดมาเก้าสิบปีแล้วตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ซึ่งนานมากก็สมชื่ออยู่นะ
รุ่นที่สี่
รุ่นที่สี่พี่เขาเป็นรุ่นที่สี่เมื่อกี้คุยกับเจ้าของร้าน เขากินเองนะเพื่อความแบบอร่อยจริง หนึ่งหนึ่งคำ เต็มคำอ่ะ ถัดมาที่ขนมกล้วยอ่ะ เลือกเพราะว่าอยากกินแต่ละอย่างเลือกเพราะว่าอยากกินไม่เกี่ยวกับอะไรทั้งนั้นในชีวิต ดูดิ ดูสีดูดูสีก็รู้ว่าแบบว่ามันกล้วยอ่ะทุกคน หอมกล้วย อืมนุ่มอ่ะ อร่อย อร่อยมันไม่หวานเกินไปอ่ะทุกคนติดฟันด้วยนะ ตรงนี้ก็อร่อย ทุกคนที่เจ้าของร้านชวนคุยสนุกมากเนี่ยเมื่อกี้ยืนพี่เขายืนอยู่ตรงนี้แล้วเราก็นั่งคุยอยู่ตรงนี้ทุกคน อันนี้ก็อร่อยมีความหอมกล้วยไม่แข็งเกินไปแล้วก็นุ่มมากๆค่ะทุกคน เนี่ย ความกล้วย อร่อย ตามมาได้เลยลูก อืมอ๋อออกทางออกไหนอะอันนี้ไม่รู้เดี๋ยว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 แนบให้ข้างบนเพราะว่าตอนออกมาก็ออกมาไม่รู้ตามมาตาเรือ <laughs> เดี๋ยวแนบให้เดี๋ยวแนบให้ ตามมาได้ไอ้นี่ก็มาแบบไม่อยู่ไม่ได้อยู่ในแพงนะแต่แบบอยากกินไง แต่ว่าอร่อยปักหมุดแบบมั่วซั่วแต่อร่อยมากค่ะทุกคน ทุกคนคะได้ข้าวเหนียวสังขยากับข้าวเหนียวหน้ากุ้งมาเพิ่มด้วยนะคะทุกคนตอนนี้จริงๆรู้สึกอิ่มแล้วเหมือนกันขอลาเทปนี้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ หยอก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  นี่ชิมสังขยาก่อนเลย หอม แบบเดี๋ยวแบบชิมให้ดูก่อน เออ อร่อย ไม่ได้หวานมาก ขยะเป็นไง สังขยาต้องตักเยอะๆนะ ข้าวเหนียวมูนมันมีความแบบนวลๆอ่ะรสชาติแบบกลมๆ กินสังขยาก่อน ต้องชิมเปล่าๆอ่ะ เมื่อกี้คุณข้าวเหนียวมันกบนิดนึง ขอเคี้ยวก่อน มีความหอมไข่ มันไม่ได้หวานมากอะทุกคน กินเข้ากันอะกินเข้ากันอะโอเค อิ่มอิ่ม ได้ได้ ไอ้ข้าวเหนียวมูนมันมีความข้นอะ ชิมถัดไปเลยไหม หน้ากุ้งมันจะมีใบเตยกับ อัญชัน ชิมอันนี้ เพราะว่าต้องชิมแบบเปล่าๆก่อนถึงจะรู้ อืมมีความหอมกุ้ง ได้กลิ่นได้กลิ่นใบมะกรูด แล้วก็ความกุ้งอ่ะ ลองกินขอลองกินคู่กันก่อน อืม อันนี้ก็เข้ากันนะ ไม่เคยกินจริงๆอะเป็นคนไม่ไม่ชอบกินไส้ ไส้เนี้ยหน้ากุ้งใช่ไหมแต่พอกินวันนี้แล้วรู้สึกว่าตัดความหวานได้ดีอะก็เลยรู้สึกว่าเออเริ่มชอบขึ้นมาแล้ว เขาบอกว่ามันเป็นแบบเมนูที่ขึ้นชื่อของร้านเขาเหมือนกันอะไรเงี้ยพี่เขาก็เลยเอามาให้ชิมทุกคน ก็คืออิ่มแล้วค่ะทุกคน <laughs> ก็คือ อี พี นี้จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ <laughs> สภาพ มาตามกันได้เลย เมื่อกี้จาก บี ที เอส สะพานตากสินมานะคะทุกคนเราเดินมาทางโรบินสันบางรักนะคะ แล้วเราก็เดินมาเขาจะอยู่ตรงปากซอยเจริญกรุง สี่สิบสี่ นะคะทุกคน อยู่ก่อนถึงป้ายนะ ก็จะเห็นละ สถานีต่อไปของสถานีสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะทุกคนคือสถานีกรุงธนบุรีนะคะทุกคน จะไปร้านไหนยังไม่รู้เหมือนกัน ตามมาเลยค่ะทุกคน ร้าน Shun Ramen นะคะทุกคนที่ บี ที เอส กรุงธนบุรีเนี่ยเราก็จะเข้าไปที่ซอยกรุงธนบุรีห้านะคะทุกคนแล้วก็มีป้ายชุมชนซอยลาดร่วมเจริญนะคะทุกคน เลย
เข้า <coughs> เข้ามาในร้าน Shun Ramen นะคะทุกคนก็คือว่า เลือกเมนู must try นี่ภาษาอังกฤษเป็นไงดีวะเราเลือกเมนู มัสเซเมงนะคะทุกคนเขาก็อธิบายว่าเป็นแบบว่า Japanese bowl ramen with seafood soup นะคะทุกคน ก็คือว่ามันจะเป็นเส้นแนวแบบว่าคีตาคาตะ สไตล์นะคะ ลักษณะเส้นเขานะคะทุกคนท็อปปิ้งเนี่ยขออนุญาตอ่านนะคะ แบบทรงไม่มีความรู้เท่าไหร่ ก็จะเป็นแบบว่ามี มีฉายตรงนี้เลยอะไรมี spicy minced ชาชูนะคะทุกคนแล้วก็มีไข่ไก่สด นะคะ มีไข่ไก่สดเนาะแล้วก็จะมีโนริก็คือสาหร่ายนั่นแหละแล้วก็จะมีตัว หัวหอมหั่นนะคะทุกคนแล้วก็มีเนกิเนกิคือต้นหอมนะคะทุกคนแล้วก็มี chili oil ก็น่าจะเป็นแบบว่าตัวน้ำมัน น้ำมันพริกนะคะที่อยู่ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา เอ้ย เวลา ก็จะชิมกันนะคะทุกคน จริงๆคือเขินมากเลยนะบรรยากาศร้านมันแบบแอบเขินนิดนึง แต่ว่าเราทำได้ค่ะทุกคน กินเลยแบบแห้ง นี่มามา insert ตรงเจาะไข่ไหมตากล้อง เอาละค่ะทุกคนทุกอย่างจากนี้จะไม่ใช่แบบนี้แล้วนะคะทุกคน นี่มันจะมีตรงนี้มันมันน่าจะเป็นแบบว่ามีชิ้นหมูนะทุกคน อันนี้คือเส้น นี่ลักษณะเส้น เส้นคีตาคาตะ สไตล์ จริงๆอาจจะต้องคนให้เข้ากันก่อนหรือเปล่า แต่ว่าเรา มาชิมเส้นก่อน เออหอมว่ะ เส้นอร่อย มันไม่แบบว่า มันไม่ได้รู้สึกว่าไม่อร่อยอะทุกคน มันเป็นแบบว่าไงอะ การลวกอะ ก็คือทำออกมาได้ดี ตอนตอน research อะทุกคน เขาบอกว่าแบบว่า ขายแบบว่าจำนวนจำกัดต่อวันนะ อยากมาต้องรีบมานะคะทุกคน นี่อันนี้มันเป็นแบบว่าเหมือนชิ้นหมูอะ อืม อร่อย มีความแบบสาหร่ายสาหร่าย อืมมาชิมซีฟู้ดซุป มันเป็นแบบซุปใสๆอะ รสชาติไม่ได้แบบว่าเข้มข้น เป็น เหมือนซุปอะรสชาติแบบ ไปทาง ยังไงอะ น้ำซุปใส อืม อธิบายไม่ถูกอะ
รสแบบออกซีฟู้ดไหม หมายถึงว่ารวมแบบ
ไม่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 ได้แบบ
กุ้งหรือออก
เออไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกไง มันไม่ได้รู้สึกอะ แต่ว่ารู้แต่ว่ามันกลมกล่อม เพราะว่าเมื่อกี้อาจจะกินเส้นที่มันแบบรสชาติมันชัดอะแล้วไปกินซุปแล้วมันแบบ มันอาจจะไม่ได้ออกขนาดนั้นนะ แต่พอคนเข้ากันมันหอมสาหร่ายมาก อันนี้อร่อยนะน่าจะเป็นอันที่แบบดูเผ็ดสุดเพราะว่า จำนวนเม็ดพริกในเมนูคือเยอะสุด แต่ว่าโอเคนะใช้ได้
ทุกคนคะขอสรุป อี พี สิบเอ็ด นะคะทุกคน อี พี สิบเอ็ด นะคะ เราเริ่มต้นที่สถานี บี ที เอส เซนหลุยนะคะทุกคนเซนหลุยเนี่ยเราไปกินอ่าไอศกรีมที่เป็นแซนด์วิชนะคะทุกคนที่ร้านกินตามนะคะทุกคนก็คือเป็นของแนวแบบของกินที่เก๋ๆนะคะทุกคนถัดมาสถานีถัดไปเนี่ยก็คือเป็น บี ที เอส สุรศักดิ์นะคะทุกคนเราก็ไปที่วัดแขกนะคะทุกคนซึ่งวัดแขกเนี่ยเราเก็บภาพข้างในมาให้ทุกคนดูไม่ได้นะคะทุกคนบรรยากาศคร่าวๆหรือว่ารายละเอียดการที่ไปบูชาเนี่ยเราก็บอกไว้ใน เนื้อหาก่อนหน้านะคะ ทุกคนถัดมานะคะเป็น บี ที เอส สะพานตากสินนะคะ ทุกคนรีวิว บี ที เอส รีวิวโซนนี้แล้วกันนะคะ ทุกคนก็คือเป็นโซนที่แบบว่าอาหารเยอะมาก แล้วก็เป็นอาหารที่แบบว่าที่มีอายุแบบว่า แปดสิบเก้าสิบ ปีก็คือหลายร้านมากนะคะ ทุกคนแล้วก็เป็ดย่างอะเยอะมาก แต่ว่าเราไปแวะร้านขนมหวานนะคะ ทุกคนซึ่งเราไปซึ่งเราไปเจอร้านขนมหวานนะคะ ทุกคนซึ่งเขาก็จะแบบเด่นในเรื่องของขนมถ้วยแล้วก็เป็นข้าวเหนียวมูนนะคะ ทุกคนชื่อร้านสอบุญประกอบพาณิชย์นะคะ ทุกคนแล้วก็ อี พี เอ้ย อี พี สุดท้ายไม่ใช่ค่ะ แล้วก็สถานีสุดท้ายของ อี พี นี้นะคะ ทุกคนก็คือสถานีกรุงธนบุรีนะคะ ทุกคนเราก็พาทุกคนแวะไปที่ Shun Ramen นะคะ ทุกคนเข้าไปในเข้าไปในซอยกรุงธนบุรีห้านะคะ ทุกคนถ้าใครนะคะอยากตามเนี่ยก็สามารถมาตามเราได้นะคะ ทุกคนตอนนี้ก็คือมาสู่สายสีเขียวแล้วนะคะ ทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ทาง Wegetso ด้วยนะคะ ทุกคนแล้วก็มีเฟซแฟนเพจ Facebook นะคะ ทุกคนถ้าใครสามารถแบบอยากไปดูภาพอะไรเพิ่มเติมก็สามารถตามได้นะคะ ทุกคนชื่อเขียนเหมือนกันเลยนะคะ ทุกคนเจอกัน อี พี ถัดไปค่ะบุย